สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะ มาต่อยทำอะไรลูก
สุกี้
โอ้ มาต่อยทำซุกี้เนาะ ไปไหนมาวันนี้น่ะ
ลงไปยื่นเอกสาร
เอกสาร
ให้ผอ.เซ็นแล้ววันพรุ่งนี้ก็ไปเอาเอกสาร ให้แม่พาไปพรุ่งนี้
ไปที่ไหน
โรงเรียน
ไม่ยื่นเอกสารจะไปไหน
ยื่นเอกสารไปสอบ
สอบที่ไหนลูก
ปุ๊บที่สอบไว้ก่อน
อ้าว แล้วพ่อจะรู้เหรอ ใครจะพาไปเลยทีนี้
พ่อไงแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ รอดูผลมันก่อน
นะ เอ้า น้องมาต่อยส่ง จะไปสอบที่ไหนบ้าง เอา
ตอนนี้
ส่งเกรดไปส่งอะไรไปไหมส่งเอกสารไปที่ไหนบ้าง
ตอนนี้มีอยู่สี่ ที่
อ่ะเราก็ จะมาสอบถามเนาะน้องมาต่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้สอบถามเนาะเรื่อง ลูกเท่าไหร่นะ FC นะก็ ส่งเอกสารไปที่ไหนบ้างลูก
ตอนนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้มีของราชภัฏสกล มหาลัยขอนแก่น แล้วก็มหาลัยศรีสะเกษบุรีรัมย์สี่ที่
สี่ที่ แล้วจะได้ไปสอบไหม
รอดูก่อนว่ายื่นเอกสารผ่านไหม
แสดงว่ายังไม่ผ่านสักที่บ่
มีผ่านไปแล้วสองที่ แต่ว่าเขายังไม่ให้บอก
โอ้ อะไรนะ
ผ่านไปแล้วสองที่ แต่ว่าเขายังไม่ให้บอกว่าเป็นที่ไหนบ้าง
อ๋อ
มันยังเปิดเผยไม่ได้
อ๋อ ยังเปิดเผยไม่ได้นะฮะ FC ทุกท่าน
ไม่ได้ไปสอบทำไมผ่าน
เกรดเขาดูคะแนนกับดูเกรดเฉพาะวิชาที่เขากำหนดมา ถ้าเกรดเฉลี่ยคะแนนแต่ละวิชาที่เขากำหนดมาผ่านก็ผ่าน
ผ่าน โอ้ผ่านแล้วสองที่ โดยไม่ต้องสอบเลย
ก็ยื่นเกรดเอา
แสดงว่าเกรดของลูกนี่ถึง เกรดถึงแล้วก็รอวันที่ ไปเรียน จ่ายค่าเทอมแล้วก็เรียน
มีที่หนึ่งที่รอจ่ายค่ายืนยันสิทธิ์แล้วก็รอจ่ายค่าเทอมเลย
สี่ที่นี้ไม่รู้ว่าที่ไหน
ยัง
เนี่ยเปิดเผยไม่ได้
สี่ที่อะบอกไปแล้วว่ามีที่ไหนบ้างแต่สองที่ที่ได้แล้วอะ
นะครับ
ที่ได้แล้วเปิดเผย
ยังบอกไม่ได้
อ๋อ
พ่อก็ไม่รู้เรื่อง
สองที่ที่ได้นะยังเปิดเผยไม่ได้ นะครับ แสดงว่าได้แล้วสองที่ รอไป จ่ายค่าเทอมแล้วก็เรียน
อันดับแรกเราต้องจ่ายค่ายืนยันสิทธิ์ก่อนว่าเราจะเรียนที่นี่ แล้วก็ไป
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ค่ายืนยันสิทธิ์
แล้วแต่มหาลัย
อ๋อ
เขากำหนด
แล้วแต่มหาลัยเนาะทุกท่าน ก็ ส่งไปนี่ มาต่อยไปเรียนอะไรนะเกษตรศาสตร์บ่
สามที่อ่ะ พยาบาล
โอ้คนละเรื่อง นึกว่าไปกันเองกระจกเกษตร
ของสกลเราไม่มีพยาบาลก็เลยยื่นรัฐศาสตร์ไป
อ๋อ อันที่ผ่านนี่คือ พยาบาลบอก
ยังบอกไม่ได้
ไม่เปิดเผย
อ๋อไม่เปิดเผยนะฮะ FC โอ้
อืม
แสดงว่าผ่านไปแล้วนะ FC 2ที่เนาะทุกท่านแต่ยังไม่เปิดเผยไม่ได้นะฮะทุกท่าน
แม่อันนี้
ถ้าขอนแก่นเนี่ยมีโควต้าอยู่บ่มาต่อยมาต่อยใจไม่ได้โควต้าเขาไหมนะ
ยังไง
ก็นี่ไงก็ยื่นรอบโควต้ารอบแรก
อืม อื
แล้วค่อยไปยื่นรอบสองอีกรอบหนึ่ง
ม อืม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  โอ้ แม่
ปึกเนาะพอเนาะ
ที่ไปยื่นวันนี้ก็คือรอบโควต้าโรงเรียน
ยังไง อ๋อโควต้าโรงเรียน นะครับก็หิวข้าวเนาะไม่ได้กินข้าว
อืม
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าก็ไม่ได้กิน
มาต่อย <laughs> นะพรุ่งนี้แสดงว่าแม่จะได้พาน้องมาต่อยไป
อืมไปเป็นผู้สาขาแล้ว
อ๋อเป็นผู้สาขาเลาะเพื่อน
ไม่อาศัยพ่อแล้ว
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วมันต้องแบบนี้สิ
ไปกันสองแม่ลูก
เนาะ
พ่อโทรไปหาพ่อปู่แม่ย่า
ว่า
เตรียมขายที่
ไปที่ทำไม
ขายมาทำไม
อ๋อขายมาส่งมาต่อยเรียนเนาะ
แล้วก็หาเงินอยู่ไง
หาอยู่แต่เผื่อ
YouTube นี่ไง
ต้องบอกแกว่าเผื่อฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เผื่อฉุกเฉินเผื่อฉุกเฉินค่อยโทรไป
เอาไปจำนองพอเกียว
บอกไปว่าเผื่อฉุกเฉินให้หน่อยเด้อ
<laughs> นะพี่น้อง
นะ
จะทำยังไงดีทุกท่าน
พ่อถ้าสมมติติดทั้งหมดเนี่ยพ่อจะเลือกอันไหน
นะ
อ๋อพ่อไม่ได้ไปเรียนไปหาพ่อเหรอ
อ้าวพ่อไม่ไปเรียนเนาะก็ตามลูกเลยเนาะ
อืม
เอา
ลูกไม่ต้องถามพ่อ
แต่
พ่อกับแม่นี่เป็นหน่วยสนับสนุน
เป็นหน่วยขายไร่ขายนา
ส่วนลูกนี่นะ เลือกถ้าลูกคิดว่าลูกจะเรียนได้ ลูกก็เลือกไป ถ้าลูกคิดว่า ตรงนี้มันคงไม่รอดลูกก็ไม่ต้องเลือก แบบนี้นะ
แม่บอกว่าพยาบาลได้แล้วแม่บอกว่าอยากให้ลองสอบแพทย์ดู
ท้าทายความสามารถ
พี่น้อง
แต่ว่าน่าจะรอสอบรอเดี๋ยวรอลองสอบของสารคาม
มันใช่ไหมพี่น้องขายที่ส่งลูกเรียน
ใช่
นะครับใช่เหรอ
รถไถชั้นดี
โอ้ขายที่ส่งลูกเรียน นะครับ
ดีกว่าขายที่ส่งควายเรียนหรอวะ ฮะ
นะ ดีกว่าขายเมียเนาะ
อืม
นะครับพี่น้องทุกท่าน <laughs> โอ้งานเข้าผมแล้วนะฮะ FC ทุกท่านก็ดีใจนะดีใจนะครับที่ ลูกสาวของผมนะฮะ ผ่านแล้ว2ที่นะครับผมแต่เปิดเผยไม่ได้นะฮะ FC คือแบบว่าส่งเกรดไปให้แล้วก็ เขาดูเกรดบ่ลูกเกรดผ่านนะก็ เขาผ่านเลยเนาะทุกท่านรอวันที่ไป
ยืนยันสิทธิ์
ยืนยันสิทธิ์แล้วก็
เขาเรียกอะไรนะอ่ะ port นะมาจอย
จ่ายค่าเทอม
portfolio มันคือเอกสารการสมัครเรียน
อืม
อืม
เหมือน
แม่ยังพูดเป็น port
มันคือแฟ้มสะสมผลงาน
ฝัด
อืม
อืม
จะเดี๋ยวนะอีก
ไม่ใช่พอร์ตได้พอร์ต
ที่หนึ่งอ่ะยื่นไปนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เช็คว่าผ่านหรือยัง
อืม เนาะ
อะไรมีแต่นอคำเนาะ
ก็ เนาะจะได้ขายที่ส่งลูกเรียนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดดีบัดที่นี่พี่น้อง <laughs> มันใช่หรือเปล่านะครับผม
FC ท่านใดสนใจซื้อที่ติดต่อมาได้ที่
มีเอกสารสิทธิ์ใช่ไหม
โอ้ยมันก็มีแล้วเนาะ
นี่เพิ่งเตือนมา
เจอกันมา
จากเพิ่งเตือนกินได้แล้ว
มีที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อนว่าได้หรือยัง สมัครไปสี่ที่มันยืนยันมาแล้วว่าได้แล้วสองที่แต่อีกสองที่อะยังไม่ตรวจ
อืม อืม
ยังไม่เช็ค
ผมจะทำยังไงดีพี่น้อง
เอ้ย
หรือว่าเฮ้ย อะไรนะ
อืมไม่เฉยใจ
ได้เสย
ล่าสุดนะใหม่ๆ
ให้ดูไม่ได้มันมีเลขบัตรประชาชน
ไม่เห็นหรอก
นะประจาเพิ่งเตือนกิน
ผ่านอีก
เป็น3แล้วเดี๋ยว
3ที่
ใช่มันเมลมาตั้งแต่กลางวันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เช็ค
อันนี้คือไม่ต้องไปสอบ
แบบว่าไม่ต้องไปสอบบรรลุ
ใช่เพราะว่ายื่นรอบตรงเสนอค่ะเสนอเกรดเฉลี่ยเข้าไป
เขาเรียกพอร์ต
อ๋อขนาดรอบแรกนี่
ไม่ใช่ฟอร์ด ฟอร์ด
ไม่เอาอย่างนี้มาต่อย
พอร์ต มาแต่เขาเรียก portfolio บ่
ใช่
เอาแบบนี้แบบว่าผ่านแล้ว3ที่เนาะแม่ที่หนึ่งพ่อที่หนึ่ง
อืม
มาต่อยที่หนึ่ง
อืม
แบบนี้ ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เนาะ
เราจะให้มาต่อยไปเรียนคนเดียวสามที่มันก็ไม่ได้อีก
เลือกที่ใดที่หนึ่ง
อืม
อ๋อ
แม่น้ำจิ้มหอมหมด
นะครับ
เรียนเลย
โอ้พี่น้อง
นี่
วิ่งไปซื้อ
3ที่ผ่านแล้วนะครับ FC ผมสงสัยจะได้ขายที่โทรหาพ่อด่วนนะฮะ ขายที่ส่งลูกเรียนครับพี่น้องโอ้ยคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับกุ้มใจมากครับ
ไปซื้อมาเรื่องเตยกินรองท้องนะ
สวัสดีครับ